โอ้โหตอนนี้เราจะได้ยินข่าวว่าคนนี้เป็นโรคหัวใจกันมากเลยอันนี้พี่ปราเข้าใจเลยเพราะภาวะต่างๆท,งทั้งที่ความเครียดโรคติดต่อภาะวะเศรษฐกิจวันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนต้องรีบกลับมาเช็คตัวเองถ้าเรามีการผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube i ิ a ิชเ e จเฮด y f ิ s h ายพี่ปราแล้วเรามาฟังกันเลยว่า อู๋แปดสัญญาณที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจที่เป็นอาการเตือนเนี่ยมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยอูยใจสัน่นใจสัน่นแน่นหน้าอกจุกแน่นจนหายใจไม่ออกจาะภาวะหัวใจพิปราบอกเลยว่าเป็นอาการที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากภาโนอกและเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดหรือเป็นบ่อยแค่ไหนบางครั้งพอไปพบแพทย์เอา้าก็ไม่เป็นอาการอย่างนี้แล้วซึ่งมันทําให้ยากต่อการวินิจฉัยมากมาย และพี่ปราบอกเลยว่าโรคหัวใจคือภัยเงียบที่น่ากลัวและไม่ควหมองข้ามจากการศึกษาเนี่ยคนพบว่าโรคหัวใจเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตันดับต้นๆของคนไทยเลยและแนวโน้ม,มันก็จะมากขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีโดยเฉพาะประเทศไทยกําลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอยู่แบบเต็มรูปแบบซึ่งถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทําให้ผู้ป่วยที่เจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจมีเพิ่มมากขึ้น และที่สําคัญบางรายก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจไม่ได้รับการรักษาและไม่ได้อยู่ในภาวะที่เรียกว่าปลอดภัยอาจจะเกิดอันตร,รายขึ้นมาก,ก็ได้คราวนี้เรามาดูสาเหตุของโรคหัวใจโรคหัวใจมีสาเหตุอะไรสําหรับสาเหตุของการเกิดโรคหัวใจมาจากหลายปัจจัยทั้งในเรื่องของกรรมพันธุ์เพศอายุที่มากขึ้นหรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบไม่ระมัดระวังโอ้โหหลายคนทํางานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเครียดสะสม การรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ซึ่งบอกได้เลยว่าสามารถแบ่งชนิดของโรคหัวใจได้เป็น6ประเภทได้แก่โกรคหลอดเลือดหัวใจโรคลิ้นหัวใจพิการโรคกล้ามเนื้อหัวใจโรคเยื่อหุม้มหัวใจโรคหัวใจพิการแต่กําเนิดและก็โรคอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคความดันโลหิตสูงซึ่งอาการแสดงและแนวทางในการรักษาโรคหัวใจแต่ละประเด็นหรือแต่ละประเภทก็แตกต่างกันคราวนี้เรามาดูเลย8อาการเตือนหรือ8อาการสัญญาณที่สําคัญของโรคหัวใจมีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้และก็รีบเช็คอาการตัวเองมาฟังกันเลยแน่นอนสัญญาณอันตรายที่บอกจะสิ่งเป็นโรคหัวใจบอกได้เลยว่าสัญญาณเตือนมีดังนี้1 หายใจลำบากเวลาออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆเ,เคยสังเกตตัวเองไหมว่าเราเคยมีอาการเหล่านี้ไหมเวลาที่เราเราออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆเราจะรู้สึกเหนื่อยง่ายและเหนื่อยมากเลยต้องระวัง 2. เหนื่อยง่ายมากบางคนนี่แค่เดินหรือขยับตัวนิดหนึ่งมีกิจกรรมอะไรเล็กน้อยก็จะรู้สึกเหนื่อยทนไม่ไหวละอันนั้นคือลักษณะของอาการโรคหัวใจที่เราต้องระมัดระวังข้อที่3ไม่สามารถนอนราบได้เหมือนปกติ อันนี้หลายคนเนี่ยกลางคืนนี่ไม่สามารถนอนรับได้ต้องหนุนหมอนให้สูงเพราะว่าหายใจเหนื่อยนอนไม่ได้สังเกตอาการตัวเองข้อที่4เจ็บหน้าอกหรือแน่นบริเวณกลางหน้าอกข้อ5มีอาการหอบจนต้องตื่นที่มานั่งกลางดึกโอ้โหหลายคนหอบจนนอนไม่ได้เลยก็หกข,ขาหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุ 7. เป็นลมหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ8ปลายมือปลายเท้าและเลิมฝีปากมีลักษณะเขียวครัา คราวนี้เรามาดูเล้วถ้าเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราเป็นหรือสงสัยว่าจะเป็นเพราะมีอาการต่างๆดังกล่าวข้างต้นเราจะต้องทําอย่างไรเมื่อไปโรงพยาบาลแพทย์อาจจะต้องมีการตรวจดังต่อไปนี้อันนี้ไม่ใช่ทุกรายนะคะแต่ที่พิภาพรูดขึ้นมาคืออาจจะมีการวินิจฉัยโรคด้วยการตรวจดังต่อไปนี้คือการวินิจฉัยโรคหัวใจด้วยแคทแลบบอกได้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจมาก เทคโนโลยีสาคัญที่จําเป็นต่อการช่วยลดอัตราการสูญเสียคือเทคโนโลยีห้องปฏิบัติการสําหรับการตรวจส่วนหัวใจแล้วก็หลอดเลือดหรือที่เราเรียกว่าแคทแล็ซึ่งเป็นห้องเอ็กซเรย์ชนิดพิเศษที่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงในการประมวลภาพหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดตามส่วนอ,อื่นๆสามารถประมุลได้รอบทิศทางก็ทําให้แพทย์ดูภาพได้จากทุกมุมตามต้องการแล้วก็สามารถตรวจด,ดูซ้ําได้อย่างละเอียดช่วยให้ง่ายต่อการวินิจฉัยโรค ว่ามีความรุนแรงอยู่ที่ร,ระดับใดสามารถตรวจดูตำแหน่งผิดปกติและความรุนแรงของหลอดเลือดหัวใจติดปันนอกจากนี้ยังสามารถดูการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจหากพบความผิดปกติเส้นเลือดหัวใจตีบต,ตันแพทย์จะสามารถทําการรักษาได้โดยการใส่บอลลูนขยายและใส่ขดลวดทางขยายได้ทันท่วงทีถึงตอนนี้เราคงรู้เลยว่าวถ้าเราเป็นโรคหัวใจเราก็คงไม่อยากเป็นแล้วเราจะทํำยังไงพี่พราบอกเลยนะคะมีเรื่องเล่า เป็นเรื่องที่เป็นญาติหรือคนรู้จักเนี่ยคือเขามีอาการสงสัยว่าเขาหอบเขาเหนื่อยง่ายแต่เขาไม่ไปตรวจจนปล่อยให้มีอาการมากขึ้นสุดท้ายก็ต้องผ่าตัดเรียกว,ว่าเปลี่ยน หลายอย่างเลยนะคะเกี่ยวกับหัวใจเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ปาย้ำาตือนเลยว่าทุกคนควรจะได้มีการตรวจสุขภาพประจําปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งเพราะการตรวจเหล่านี้จะช่วยให้เช็คให้ร่างกายของเราว่าเรามีการผิดปกติหรือไม่มาฟังกันเลยนะคะวิธีการป้องกันโรคหัวใจโรคหัวใจเป็นโรคที่สามารถป้องกันและลดการเกิดการสูญเสียได้ซึ่งพี่ปาบอกเลยว่าวิธีป้องกันการเกิดโรคเป็นวิธีการที่ดีที่สุดคือ 1. ย้ำเลย เราต้องมีการตรวจสุขภาพประจําปีอย่างสม่าเสมอการตรวจสุขภาพประจําปีหลายคนถามว่าพี่ปลาถ้าตรวจปีละสองครั้งจะดีมากแต่ถ้าเราไม่ได้อย่างน้อยปีละครั้งก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ 2. พยายามดูแลเลยถ้าใครมีความดันโลหิตสูงจะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องและที่สําคัญมากๆคือถ้าใครเป็นโรคความดันโลหิตสูงยาหยุดยาเองเพราะการที่เราหยุดยาเองหัวใจจะทํางานหนักมาก แล้วก็ความดันโลหิตของเราจะสูงมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นจะเกิดอันตร,รายได้ต้องระวังมากๆข้อที่3รักษาโรคเบาหวานไขมันหลอดเลือดซึ่งเป็นปัจเจกเสริมให้เป็นโรคหัวใจมากขึ้น 4. มันออกกําลังกายอย่างสม่ําเสมอการออกกําลังกายอย่างสม่ําเสมอจะทําให้สุขภาพของเราดีและช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงข้อที่5รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ6กหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เจ็ดควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็แปดงดการดื่มสุราแล้วก็การสูบบุหรี่เพราะว่ามันจะไม่ได้เกิดผลดีต่อร่างกายของเราเลยและที่สําคัญที่มิปรายย้าถ้าเรามีการผิดปกติเมื่อไหรเรารู้สึกเราเหนื่อยเรานอนราบไม่ได้เรารู้สึกว่าเราต้องหนุนหมอนสูงมากกว่าปกติในการนอนตอนหนึ่งคืนตลอด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญและเป็นอาการเริ่มตื่นเลยว่าเราอาจจะมีภาวะผิดปกติของโรคหัวใจต้องรีบไปพบแพทย์อย่าปล่อยทิ้งไว้ถึงตอนนี้ถ้ามีข้อสงสัยใดๆให้เขียนคำถามได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิง่งช่อง YouTube y ยูทูบเฮตี้ฟิชเพจ a ฮตี้ฟิชบายพี่ปราเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูวิ่ปรายูทูเบอร์ที่ทำเกี่ยวกันในเรื่องของการทำ YouTube ถ้าใครสนใจแล้วก็ปรึกษาพี่ปราได้ตลอดแล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอยุคุณภาพผูพ้สูงวัยคุณภาพมาเป็นกรอบครัวสุขภาพเพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะ